ยูเครนร้องคนมันน้อย ขอใช้ลูกยาวกันแล้ว สมาชิกนาโต้ร่วมใจจัดหาอาวุธพิสัยไกลให้มากขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับ สถานการณ์เหตุการณ์สงครามนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ สถานการณ์สงครามตอนนี้ที่มันกำลังครุกรุ่นอยู่นะครับ และก็รัสเซีย ต้องการที่จะทำเป็นเขตแนวกันชนก็คือบริเวณของแคว้นคาคีฟนะครับ โดยเฉพาะที่บริเวณเมืองวูฟชานนะครับที่มีการปะทะกันนะครับ และรัสเซียนั้นก็ต้องการจะยึดหมู่บ้านภายในเขตชายแดนตรงนี้นะครับให้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นรัสเซียสามารถลุกคืบเข้ามาได้ประมาณ 10 ไมล์นะครับ ด้านลึกนะครับ 10 ไมล์กินพื้นที่ก็ประมาณ107 ตารางไมล์นะครับ ซึ่งนับเวลาตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมจนถึงวันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาร่วม 7-8 วันแล้วนะครับ ที่รัสเซียนั้นบุกโจมตีมาทางฝั่งยูเครนนะครับขณะเดียวกัน รัสเซียก็ใช้ความได้เปรียบของกำลังทหารที่ตัวเองมีมากกว่าของยูเครนนะครับ เรียกได้ว่า รัสเซียนั้นเปิด พรมแดนที่ติดกับรัสเซียนั้นเปิดแนวรุกทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าตั้งแถวทหารตามเขตแนวชายแดนนะครับ เริ่มตั้งแต่เขตตะวันออกเมืองคาคีฟนะครับ เลยขึ้นไปจนถึงนู่นเลยครับ เมืองซูมี่ขึ้นไปเลยครับ เรียกได้ว่ายูเครนตอนนี้ต้องหากำลังทหารสำรองมาเพื่อจะมายันกับกองทัพของรัสเซียที่กระจายกำลัง ตามแนวชายแดนร่วมกว่า 40 ไมล์นะครับ อันนี้ก็คือความได้เปรียบของทางฝั่งรัสเซีย ซึ่งยูเครนเขาก็บอกว่าไม่มีความสามารถที่จะหากำลังสำรองมา ต้านทานทหารของรัสเซียที่มันมีปริมาณมหาศาลที่กระจายกำลังอยู่ทั่วตามแนวชายแดนร่วม 40 ไมล์ก็ว่าได้ เพราะนั้นสถานการณ์ของยูเครนตอนนี้นะครับ มันก็มีความเสียเปรียบในเรื่องของกำลังพลอย่างแน่นอน แต่ถ้าเปรียบเทียบทางยุทธวิธีแล้วนะครับของยูเครนนะครับ เรียกว่าการใช้กำลังที่ ทหารที่น้อยกว่า มันก็ต้องใช้อาวุธที่ ผ่อนแรงได้มากกว่า อันนี้ก็คือเหตุผลที่ทางฝั่งของยูเครนนั้น ปัจจุบันต้องมีการร้องขออาวุธพิสัยใกล้พิสัยไกลเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อจะมาต้านทานและก็การรุกรานของทางฝั่งรัสเซียได้ กลยุทธ์ของรัสเซียที่มีการใช้งานในช่วงของการบุกเมืองคาคิฟครั้งที่2นี้นะครับ มันก็จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆที่รัสเซียเริ่มบุกเมืองคาคิฟนะครับ ครั้งก่อนนั้นรัสเซียเรียกได้ว่าใช้ความฮึกเหิมของตัวเอง ความเชื่อมั่นของตัวเองว่าตัวเองนั้นมีกำลังเหนือกว่าทั้งอาวุธเทคโนโลยีต่างๆ เรียกได้ว่าก็ดาหน้าประเดประดังกันเข้ามาเลยครับ หวังจะยึดยูเครนให้มันได้ภายใน 2-3 วันตามที่ท่านผู้นำได้กล่าวไว้ เพราะนั้นการมาในครั้งนั้นมันก็เลยทำให้ พวกยานเกราะล้อยางล้อตะขาบต่างๆรวมทั้งทหารเดินเท้าต่างๆนะครับเข้ามาในพื้นที่ของยูเครนแล้วมันก็เลยโดนพวกอาวุธทำลายรถถังต่างๆนะครับสอยเรียกว่าล่วงกลางถนนกลางทางทิ้งเกลื่อนกลาดเลยครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่รัสเซียนำมาปรับใช้ในการใช้งานในครั้งนี้นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมไปแล้วนะครับมันก็เลยรอบนี้นะครับรัสเซียมีความเขาเรียกได้ว่ามีความ แน่นอนมากขึ้นมีการปรับทัพค่อยๆบุกลุกคืบเข้าไปค่อยๆคืบคลานเข้าไปค่อยๆยึดดินแดนเข้าไปใช้ความได้เปรียบของกำลังพลที่ตัวเองมีมากกว่ากระจายเดินหน้ากระดานเต็มพื้นที่แนวชายแดนเพื่อที่จะ ดึงแนวกำลังของยูเครนออกให้ เบาบางที่สุดเนื่องจากว่ามันมีกำลังน้อยอยู่แล้วฉะนั้น ความได้เปรียบของตรงนี้ของรัสเซียมันจึงมีมากกว่าทางฝั่งของยูเครน ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของยูเครนเองแม้จะว่ามีกำลังทหารที่มันน้อยกว่านะครับแต่ช่วงนี้นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ก็ได้มีการ ส่งมาถึงแนวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะตอนนี้มันก็เลยมีข่าวว่าไม่มีความขาดแคลนในเรื่องของกระสุนปืนใหญ่แล้วนะครับตอนนี้แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนเรื่องกำลังคนกำลังทหารสำรองที่จะมาเสริมเพราะว่ากลยุทธ์ของรัสเซียคือใช้กำลังทหารเกณฑ์ที่มีมากกว่านะครับเขาเรียกว่าดาด้ามาช่วยเก็บกู้ระเบิดมาดาด้ามาช่วยเก็บลูกกระสุนปืนเพราะนั้นมันก็เลยมีข่าวว่าแต่ละวันนั้นทหารของทางฝั่งรัสเซียมีการสูญเสียวันละ 1,300 1,400 1,500 เรียกว่าเกินพันทุกวันเลยช่วงนี้เพราะนั้นเราก็จะเห็นข่าวของทหารรัสเซียที่ยอมแพ้นะครับบางหน่วยเนี่ยบางกองพันเนี่ยนะครับ มากันเป็น 10-20 คนมันเหลือรอดอยู่คนเดียวมันก็เลยมีปรากฏการณ์ที่เราเห็นในคลิปวิดีโอนะครับทหารรัสเซียที่รอดตายก็มีทั้งยกไม้ยกมือขอชีวิตบอกว่าตายหมดแล้วเหลือคนเดียวอะไรประมาณนี้ต้องขอยอมแพ้นะครับอันนี้มันก็เลยกลายเป็นภาพหดหู่ที่เกิดขึ้นในสงครามนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่มันรัสเซียใช้กำลังทหารที่มันมีมากกว่าในครั้งนี้จริงๆก็คือ โดยมากมันจะเป็นทหารเกณฑ์นะครับนั้นทหารเกณฑ์ก็จะมีประสบการณ์ในการรบที่น้อยกว่าทางฝั่งของทหารยูเครนที่รบมา2ปีเพราะนั้น กำลังของทหาร รัสเซียมันจึงมีการสูญเสียมากกว่านั่นเอง จากสถานการณ์ที่กำลังสำรองของทางฝ่ายยูเครนนั้นมันไม่สามารถหามาได้และไม่สามารถเพียงพอกับความต้องการที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับมันก็เลยกระแสช่วงหลังนี่มันก็เลยมีข่าวที่ทางฝั่งชาติสมาชิกนาโต้และรวมทั้งอเมริกานะครับต้องพยายามปรับหายุทธวิธีในการมาช่วยเหลือทางฝั่งของยูเครนนะครับ ยุทธวิธีที่ มีการประชุมและก็ร่วมปรึกษาหารือกันระหว่างชาติสมาชิกนาโต้และอเมริกาที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็เลยกลายมีข่าวว่า ชาติต่างสมาชิกต่างๆนั้นมีการอนุญาตให้ทางฝั่งยูเครนนะครับใช้ขีปนาวุธระยะไกลมากขึ้นเรียกได้ว่าให้เป็นการตัดสินใจของทางฝั่งยูเครนในการประเมินและก็ใช้พิจารณาการใช้ขีปนาวุธอันนี้มันก็เลยมีข่าวทั้งว่าทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษนะครับมีการให้ใบอนุญาตในการใช้อาวุธต่างๆเหล่านี้ในการไปโจมตีและก็กำลังแนวลึกของทางฝ่ายรัสเซียแต่แต่ละชาติมันก็จะยังมีข้อกำหนดข้อห้ามอยู่เป็นติ่งไว้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าอาจจะห้ามไป ทำลายในดินแดนของรัสเซียในแนวลึกอะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นข้อตกลงของชาติ สมาชิก 4-5 ชาติเขาไม่ว่าอเมริกาอังกฤษ รัสเซีย พวกนี้นะครับจีนอะไรพวกนี้เขาก็มีสัญญาของเขานะว่าจะไม่ให้อาวุธของเขานั้นไปรุกรานประเทศที่เป็น คู่สัญญายักษ์ใหญ่ต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ารัสเซีย สามารถโจมตียูเครนได้ขณะที่เดียวกันยูเครนนั้นก็มือหนึ่งต้อง เหน็บหลังไว้อีกใช้มือหนึ่งต่อสู้กับรัสเซียอันนี้มันก็เป็นเลยกลายเป็นความเสียเปรียบของทางฝั่งยูเครนแต่มันก็มีสัญญาณที่ดีนะครับเรียกได้ว่า ชาติมหาอำนาจต่างๆเหล่านี้ก็มีการเล่น สับขาหลอกเล่นเกมสองหน้าเหมือนกันก็คือ คนหนึ่งก็บอกว่าอนุญาตใช้งานได้แต่อีกคนหนึ่งก็อาจจะประกาศลับหลังว่ายังมีกฎเกณฑ์อยู่อันนี้ก็ มีข่าวออกมาอย่างทางฝั่งของอเมริกาเนี่ย เมื่อครั้งที่รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับมาเยือนกรุงเคียฟ ทางเซเลนสกี้ก็ได้มีการสอบถามทาง รัฐมนตรีต่างประเทศว่าถ้าเขาจะใช้อาวุธของอเมริกาโจมตีรัสเซียเนี่ยจะทำได้หรือไม่ซึ่งทางฝั่งรัฐมนตรีต่างประเทศก็บอกว่าให้เป็นการตัดสินใจของดุลพินิจของทางฝั่งยูเครนเองอันนี้พอกลับมาไขว้หลังอีกวันหนึ่งก็มีคองโฆษก ทำเนียบรัฐบาลออกมาประกาศว่ายังยึดข้อกำหนดเดิมว่าห้ามใช้อาวุธในการโจมตีทางด้านลึกของรัสเซียอันนี้มันก็เรียกว่าน่าจะเป็นเกมการเล่นสองหน้าแต่จริงๆมันก็คงมีการใช้อาวุธกันระยะไกลเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของยูเครนนั้นต้องใช้อาวุธระยะไกลในการช่วยเหลือแล้วครับเพราะว่าในการที่จะใช้อาวุธเฉพาะกระสุนปืนใหญ่หรือว่าใช้ทหารราบไปต่อสู้กันเนี่ยมันคงจะไม่ไหวลองคิดง่ายๆดูนะครับถ้าเผื่อมีการใช้อาวุธระยะไกลสักลูกหนึ่งนะครับอาจจะเป็น Storm Shadow หรือว่า Scalp EG ของทางฝั่งของ ฝรั่งเศสเนี่ยยิงไปสัก1กองพัน1ลูก1กองพันอย่างนี้มันก็ดูแล้วมันก็จะสมเหตุสมผลกับกำลังของทางฝั่งที่ยูเครนมีเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เหล่าพันธมิตรตอนนี้เร่งกระทำการกันด้วยคือหาทางช่วยเหลือยูเครนนั่นก็คือการเสริมอาวุธนะครับที่มันทรงประสิทธิภาพมากขึ้นแม้แต่การส่งลูกกระสุนปืนใหญ่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าต้องมีการทยอยเร่งส่งกันให้ทันเวลานะครับในท้ายที่สุดนะครับคิดว่านะยูเครนเนี่ยเขาคงต้องมีการตีโต้กลับไปทางฝั่งของรัสเซียอย่างแน่นอนนะครับโดยจะมีการใช้อาวุธที่มาจากชาติตะวันตกทุกอย่างที่มีนะครับไม่เว้นแม้แต่เครื่องบิน F-16 หรือไม่ก็กระสุนระยะไกลต่างๆที่ได้รับการจัดหาเนี่ยเรียกว่า ต้องมีการใช้ตามแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นนะครับมันก็ไม่สามารถจะไปต้านทานการลุกลานของทางฝั่งของรัสเซียได้นะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับมันก็ยังสามารถไปช่วยชะลอการลุกมาจากทางฝั่งของรัสเซียนะยังรวมถึงตอนนี้นะครับชาติต่างๆนั้นได้มีการให้สัญญาณที่ดีในการใช้งานอาวุธมากขึ้นไม่ว่าอังกฤษอเมริกาซึ่งรวมถึงเยอรมันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการปฏิเสธที่จะมีการ ใช้อาวุธระยะไกลอย่างเจ้าขีปนาวุธร่อน ตัวสำคัญที่เลื่องชื่อของ เยอรมันนั้นก็คือ เทารัส KEPD 350 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เรียกได้ว่า ยูเครนขอไปนะครับแต่ทางฝั่งของเยอรมันก็ยังไม่มีการ จัดหาให้เรียกว่ายังมีการปฏิเสธอยู่ อย่าลืมนะครับว่าไอ้เจ้าทอรัส KEPD 350 ตัวนี้ระยะทำการมันจะไกลกว่า Storm Shadow หรือไม่ก็ Scalp EG ที่ทางฝั่งของอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสที่มีอันนี้ระยะทำการมัน ประมาณ250 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเป็น ของ เทารัสของทางฝั่งของเยอรมันเนี่ยรัศมีมันจะอยู่ที่ประมาณ350 กิโลเมตรขึ้นไปเพราะนั้นมันรัศมีทำการที่มันไกลขึ้นนะครับและความรุนแรงที่มันมากขึ้นมันก็จะทำให้ทางฝั่งของยูเครนนั้น มีความได้เปรียบในการทำงานได้มากขึ้นสัญญาณที่เด่นชัดที่สุดของทางฝั่งเยอรมันก็คือการที่รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งก็เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับได้มีความพูดถึงว่ามันจะต้องมีการใช้อาวุธระยะไกลในการทำงานเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นความเห็นของเธอนั้นก็สอดคล้องกับชาติสมาชิกต่างๆที่จะทำให้ความช่วยเหลือของทางฝั่งยูเครนในการเพิ่มขีปนาวุธระยะไกลในการโต้ตอบกับทางรัสเซียนั้นซึ่งมันก็ทำได้ดีมากขึ้นฉะนั้นความกดดันตอนนี้มันก็เลยไปอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเยอรมันนะครับโอลาฟชอนะครับว่าจะมีความเห็น เกี่ยวกับการใช้อาวุธเทารัสอาวุธเลื่องชื่อของทางฝั่งเยอรมันตัวนี้อย่างไร ซึ่งคาดหมายกันว่าอีกไม่นานนะครับเยอรมันก็น่าจะมีการจัดส่งไอ้เจ้า ขีปนาวุธระยะไกลตัวนี้เทารัส350 ตัวนี้ให้กับทางฝั่งยูเครนหรืออาจจะมีการจัดส่งไปแล้วด้วยก็ได้ อันนี้ก็ยังไม่มีการ ยืนยันความจริงอะไรทั้งนั้น เรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็เป็นรับลวงพรางของทั้งฝั่งรัสเซียเขาก็รับลวงพราง ทางฝั่งชาตินาโต้เขาก็รับลวงพรางนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ของยูเครนมันก็เลยมีแต่ข่าวดีๆเพิ่มเข้ามานะครับ ทั้งขีปนาวุธระยะไกล การจัดหาเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ระบบป้องกันภัยทางอากาศเรียกได้ว่าตอนนี้ประเดประดังกันเข้ามาทางฝั่งยูเครน ซึ่ง เหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับมันก็จะทำให้ยูเครนนั้นสามารถตั้งรับกับทางฝั่งของรัสเซียได้ เพราะนั้นถ้าเผื่อผ่านช่วงเดือนมิถุนากรกฎาช่วงซัมเมอร์ช่วงนี้ไปได้นะครับ สถานการณ์ของยูเครนก็น่าจะดีขึ้น เพราะถ้าผ่านช่วงนี้ไปนะครับรัสเซียก็คงหมดมุกที่จะมาโจมตีทางฝั่งของยูเครนแล้วนะครับ อย่าลืมว่าสถานการณ์ 2-3 เดือนที่จะถึงนี้นะครับเป็นช่วงที่รัสเซียมีความพีคที่สุดทั้งด้านอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลที่มีร่วม 6-7 แสนนาย ที่พร้อมจะเดดาหน้าเข้ามาปะทะกับทางฝั่งยูเครนขณะเดียวกันยูเครนตอนนี้ก็พยายามดึงให้นานที่สุด ยื้อให้นานที่สุดเพื่อให้อาวุธ จากชาติสมาชิกนาโต้นะครับมาให้ทันเวลาในภายในเวลา 2-3 เดือนที่จะถึงนี้ ซึ่งถ้ายูเครนสามารถยื้อระยะให้ไปถึงช่วงปลายปีนะครับสถานการณ์มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นด้านบวกมากขึ้น
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ